ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
สวัสดีครับผมแฟรงค์ภคชนครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันของคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่ฮะเพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆของคุณมาแลกเป็นตำแหน่งแชมป์ไปและไปลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่เราเตรียมเงินทุนให้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย เท่านั้นยังไม่พอฮะหากคุณเป็นแชมป์ได้ถึง ยี่สิบ สมัยรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ มอบเงินรางวัลพิเศษให้กับแชมป์ ยี่สิบ สมัยไปอีก หนึ่งแสน บาทจ้า กรรมการสามท่านในวันเสาร์แบบนี้นะพี่พีเสดิร์ดพี่แอนซีเรียมและครูสลาคุณวุฒิครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ วันนี้สุดพิเศษเราจะได้ต้อนรับการมาเยือนของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเคยมาเยือนบนเวทีนี้สองครั้งแล้วครั้งแรกพ่ายแพ้ไปในฐานะผู้ท้าชิงอีกครั้งหนึ่งเธอกลับมาสามารถคว้าแชมป์ได้หนึ่งสมัยแต่วันนี้เธอกลับมาพร้อมกับดีกรีใหม่สาวน้อยมหัศจรรย์แชมป์ที่อายุน้อยที่สุดของรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะแชมป์คนที่ห้าของรายการนี้ที่ได้ครองถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวันนี้เธอกลับมาที่นี่อีกครั้งพร้อมอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ส้มตำฮะไปพบกับเธอคนนี้ฮะเบโลล่ากนิษฐา
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธี พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถา มี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่จริงอ่ะ
เบลล่าครับผม
ขอบคุณค่ะ
แชมป์คนที่ห้าของ The Golden Song เวทีเพลงเพราะ อ้าวความรู้สึกเป็นไงแชมป์สดๆร้อนๆ
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะก็ไม่คิดไม่ฝันด้วยเพราะว่าเป็นถ้วยพระราชทานด้วยค่ะ
อ๋อเป็นยังไงถ้วยพระราชทานที่ได้สัมผัสความรู้สึก
ภูมิใจมากๆเลยค่ะแล้วก็คุณพ่อก็ดีใจมากค่ะ
อืมคุณพ่อก็เป็นแรงผลักดันมาตลอดนะคราวที่แล้วมาก็มากับคุณพ่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมสองปีที่แล้วเคยมาแล้วทีหนึ่งถูกต้องไหมคราวแรกถามจริงมาชิงแชมป์แล้วไม่ได้แชมป์ผิดหวังไหม
ค่ะ ก็แอบผิดหวังค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็ ทุกคนก็อยากได้ชัยชนะใช่ไหมคะก็
อืม
ไม่เป็นไรค่ะก็นำคำกรรมการกลับไปปรับปรุงแล้วก็กลับมาใหม่รอบที่สองด้วยค่ะ
รอบที่สองได้แชมป์ไป
ใช่ค่ะ
เป็นแชมป์หนึ่งสมัยแต่ก็หลุดมือไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่จำได้ว่าพี่เคยบอกเบลล่าว่าความผิดหวังมันจะเป็นส่วนประกอบเล็กๆของความสำเร็จในอนาคต แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ใช่ไหมหนูสู้แค่ไหนกว่าจะได้ตำแหน่งแชมป์นี้มา
ค่ะก็สู้มาก็เยอะค่ะแล้วก็ ประกวดตามเวทีต่างๆก็เยอะด้วยค่ะหลังจากที่จบรายการนี้ไป
อ๋อฮะ ไปแพ้มามาบ้างไปชนะมาบ้าง
ใช่ค่ะ
แต่ทุกอย่างก็เป็นประสบการณ์
ค่ะ
แล้วกลับมาครั้งนี้ดูมืออาชีพไปนะฮะการคราวที่แล้วยังรู้สึกทรงแบบประกวดอะนะเด็กเก่งๆอะนะแต่คราวนี้เนี่ยโอ้ มาจ้า เออเป็นยังไงมาฮะกลับมาคราวนี้เบลล่าคุณสลาครับ
โอ้ชื่นชมลูกและดีใจด้วยที่ ประสบความสำเร็จเนาะ ในพื้นที่ของการแข่งขัน แต่ที่มากกว่านั้นก็คือ หนูเหมือนเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่อีกหลายๆคน ว่าถ้าเรามีหัวใจนักสู้แล้วเนี่ย มันต้องมีวันของเราจนได้ การได้แชมป์ หรือเสียแชมป์นี่มันเป็นเรื่องปกติมาก เพราะนั่นเป็นเป็นสิ่งที่มันอยู่ กับความเห็นของอีกหลายๆคนมากๆเลยแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครเอาไปจากเบลได้ ก็คือหัวใจนักสู้ของหนูนะลูก ดีใจด้วยครับที่มีวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะครู
ได้ข่าวว่าเร็วนี้หนูจะเป็นแชมป์ซึ่งมีรุ่นน้องแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารุ่นน้องจะอายุมากกว่าหรือเปล่านะฮะ กับ Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นหกอาจจะแบบเป็นดาวดวงใหม่แบบน้องเบลล่าก็ได้นะครับผม วันนี้ขอบคุณน้องเบลล่ามากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แชมป์คนที่ห้าของ Golden Song เวทีเพลงเพราะครับผม
ช่วงหน้าไปทำความรู้จักกับแดนเซอร์สาวมปลายสุดขยันคนนี้
เป็นแดนเซอร์ค่ะ เป็นนักร้องด้วยค่ะ
คุณแม่เป็นนักร้องหมอลำแล้วคุณแม่ก็ยังทำแดนเซอร์วงเล็กๆก็มีหนูกับพี่สาวเป็นแดนเซอร์ค่ะ